แต่ละกรุ๊ปเลือดจะมีวิธีการไปสู่ความสำเร็จที่แตกต่างกัน กรุ๊ป O ไม่เลิกล้มความตั้งใจง่ายๆ ชาวกรุ๊ป O เป็นกรุ๊ปที่เมื่อตัดสินใจว่าจะทำสิ่งใดให้สำเร็จแล้ว จะไม่ล้มเลิกความตั้งใจง่ายๆ แม้มีอุปสรรคมากขนาดไหน ชาวกรุ๊ป O ก็จะมองในแง่ดี และลุยทำสิ่งนั้นต่อไปจนสำเร็จ กรุ๊ป A เตรียมตัวอย่างดี ชาวกรุ๊ป A เมื่อตั้งใจจะทำสิ่งใด จะเตรียมตัวหาข้อมูลและฝึกซ้อมเป็นอย่างดี เพื่อให้ง่ายต่อการไปสู่เป้าหมาย และป้องกันข้อผิดพลาดที่จะเกิดขึ้น กรุ๊ป B ทุ่มสุดตัว ชาวกรุ๊ป B ถ้าอยากประสบความสำเร็จไม่ว่าเรื่องใดก็ตาม จะทุ่มเทสุดตัว และทำทุกวิถีทางเพื่อให้สำเร็จตามเป้าหมาย ไม่ว่าเป้าหมายนั้นจะยากเย็นแค่ไหนก็ตาม กรุ๊ป AB เริ่มต้นจากตัวเอง ชาว AB มีคติว่าการจะประสบความสำเร็จได้ต้องเริ่มจากตัวเอง ดังนั้นชาว AB จึงเริ่มจากการวิเคราะห์สิ่งที่ตัวเองมี และสิ่งที่ตัวเองต้องการ เพื่อนำไปใช้วางแผนเพื่อไปสู่ความสำเร็จ และนี่คือวิธีการไปสู่ความสำเร็จของแต่ละกรุ๊ปเลือด อยากรู้เรื่องกรุ๊ปเลือดมากกว่านี้ติดตามได้ใน Love Blood จัดรักให้ตรงกรุ๊ปทุกวันเสาร์ 11 โมงตรง ทางช่อง1 Workpoint
พลอย
เธอชื่อน้องพลอยครับเป็นแฟนเก่าน้องกาย
เรื่องมันก็ผ่านมานานแล้วอะแล้วเราก็ลืมไปหมดแล้วด้วย
รวมถึงเรื่องชมรมของเราด้วยเหรอ
ก็พี่กายสิคะ จะยุบชมรมทำอาหาร เพื่อไปเปิดชมรมให้กิ๊กเก่าตัวเองอะ
หนูขอลาออกจากสภาหอค่ะ
ฮะ
แต่ว่า ถ้าเกิดว่าหนูชนะขึ้นมาเนี่ย พี่กายต้องคืนชมรมให้หนูนะคะ
ชอบน้องเขาเหรอ ของบางอย่างเนี่ย มันก็แทนที่กันไม่ได้